คิดว่ายังไงที่ปัจจุบันเราเปลี่ยนจากสำรองเป็นเพื่อนแทนคะ
ใครหน้าตาดีที่สุดใน What City หรอคะ
เสียงนกกรงหัวจุกจก
หนูมาแล้วครับผม สวัสดีครับ
อยากให้คุณอาตู้เนี่ยฝากอะไรถึงน้องหลุยกับน้องเปียกสักนิดนึง
แต่ถ้าสตาร์ทาวน์ก็เป็นท็อปติดเสียไปได้ครับ
อันนั้นคือแบบพวกมโน คือแบบพวกคิดไปเอง พวกโอยตัวเอง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Gaming News Special ค่ะ ก่อนไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ วันนี้เราอยู่กันที่งาน What City 3 ปี Back to the Real World ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาถามคนในงานกันนะคะ ว่าใครหน้าตาดีที่สุดใน What City ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย และตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็เข้ามาในงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะต้องไปทำการลงทะเบียนเข้างานกันก่อนนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยคนมาเยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคนแล้วก็คนก็กำลังทยอยเข้างานกันมาเรื่อยๆค่ะ พอเราลงทะเบียนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะได้เจ้านี่มาเลย นี่ตัว lucky draw ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาร่วมลุ้นรางวัลไปพร้อมกันกับเพื่อนๆในวันนี้ด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ในบรรยากาศสดๆเลยค่ะ ของการแข่งขัน gta v Pro League 2023 What City ค่ะ ซึ่งการแข่งขันตอนนี้นะคะ บอกเลยว่ากำลังเข้มข้นมากๆ แล้วก็มีคนเข้ามาร่วมชมการแข่งขันเยอะมากๆ เช่นเดียวกันค่ะ
ชื่อไนซ์ครับไนซ์ CNX นะครับ IC โอเลี้ยงด้วยครับผม
คุณคิดว่าใครคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน What City คะ
โอ้แน่นอนครับ พี่บังครับ บังเทนอ่อนนุชครับ พี่บังเท่มาก พี่บังทำอะไรก็ดีครับ พี่บังครับ พี่บังหล่อสุดครับ
ทำไมคุณถึงคิดว่าพี่บังหล่อสุด
เพราะว่าพี่บังเวลาจะทำอะไรก็จะมีคนที่แบบว่าทำตามเสมอแล้วก็เท่เสมอ แค่แกยืนอยู่ที่แลนด์เหม่อเฉยๆแกก็เท่แล้วครับ
แล้วถ้าเกิดให้คุณให้คะแนนหน้าตาพี่บังเต็ม 10 คุณจะให้เขาเท่าไหร่คะ
ผมให้ 11 เลยอะทะลุมาเลยอะครับ ทะลุมาเลยทำอะไรก็คือดีไปหมดพี่บัง พี่บังครับ บังเทนอ่อนนุชครับ บ้านบัง
ถ้าพูดถึงหน้าตาไม่พ้นเพื่อนผมครับ บังเทนอ่อนนุช number one วลีเด็ดครับ พี่บังเท่มาก
พี่บังเทนครับ พี่บังเทนอ่อนนุชหล่อเท่ดูดีมีสไตล์ครับ
ชื่อเทนนะครับผม สตาร์ลิกครับผม IC ชื่อบังเทนออนุชครับผม อยู่แก๊งดูไว้ครับ
ทีนี้คุณบังเทนทราบไหมคะว่าคนในเมือง What City ที่ไม่ใช่แค่คนเดียวบอกว่าคุณบังเทนคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน What City
ไม่ทราบเลยครับ ไม่ทราบเลย แต่เขาพูดกันเยอะครับผม เขาอวยกันเยอะครับผม ไม่รู้ว่าจะอวยทำไม อวยจนอายครับ อวยอายมาก อายมากเลยครับ จริงๆไม่ได้ชอบครับ อายครับ อายมากกว่า
หน้าตาตัวเองถ้าให้คะแนนเต็ม 10 เนี่ยให้กี่คะแนนคะ
ถ้าพูดเอาอวยตัวเองก็10อะครับ
สวัสดีค่ะ ลูกแก้วนะคะ OC ชื่อลูกแก้ว แล้วก็ IC เจแปนวิเศษวรเวชค่ะ เป็นสภาค่ะ
คุณคิดว่าใครคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน What City คะ
คุณเจเคยถามเจแปนแล้วเนาะใน IC เจแปนก็จะตอบแบบเดิมว่าก็คุณเจแปนเนี่ยค่ะ มันจะเป็นใครไปได้ทุกอย่างก็เห็นอยู่ตรงหน้าเนาะ
ให้คะแนนหน้าตาตัวเองเต็ม 10 เราจะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ
15
คิดว่าใครหน้าตาดีที่สุดใน What City คะ
น่าจะเป็นหนูแล้วนะ ไม่ใช่ค่ะ ก็มีพี่จ้าจ๋าแสนสวยค่ะ ส่วนหนึ่งก็แบบชอบส่วนตัวแล้วค่ะ แล้วก็น่ารัก
ให้คะแนนหน้าตาเต็ม 10 เราจะให้เท่าไหร่คะ
โอ้พี่จ๋าเอาไปล้านหนึ่งเลย ชื่อ OC ชื่อจ๊ะจ๋าค่ะ IC ชื่อมิเกลค่ะใครหน้าตาดีที่สุดใน What City หรอคะปาเกียนะคะ พ่อหนูเองโซเฟิร์สค่ะ
เพราะอะไรถึงคิดว่าเขาเป็นคนที่หน้าตาดีที่สุดคะ
คือถ้าพ่อหน้าตาดีแล้วลูกก็ต้องหน้าตาดีด้วย
ผมเปาแฮป CPU ครับ ก็คือ OC กับ IC ก็ชื่อเดียวกันเหมือนกัน
พี่เปาคิดว่าใครคือคนที่หน้าตาดีที่สุดคะ
คิดว่าเฟิร์สโซเฟิร์ส IC เกียร์ที่วอซิตี้นั่นเองครับ แต่ถ้าสตาร์ทาวน์ก็เป็นท็อปติดเสียไม่ได้ครับ อันนี้ยืนหนึ่งอยู่ละรู้มือหาสรรหาอะไรแดกก่อน fight เนี่ยชอบนะไอสัตว์ fight แพ้เลยไอ้เฮีย
สวัสดีครับผม IC ชื่อเกียร์มัวนะครับ OC ชื่อเฟิร์สครับผม
คนใน What City บอกว่าคุณเป็นคนที่หน้าตาดีที่สุด
ใช่เหรอ อันนี้คือเขาบอกมา
สาระเลย
หมายถึงหน้าตาใน IC หล่อที่สุดอย่างนี้เหรอ
ก็น่าจะ IC ด้วยแล้วก็ OC ด้วยหรือเปล่า คะแนนเต็ม 10 เราจะให้คะแนนหน้าตาตัวเองกี่คะแนนคะ
ต้องให้ตัวเองด้วยเหรอ
ใช่
ไม่อวยตัวเองอยู่แล้ว 10
แล้วคุณคิดว่าใครที่หน้าตาดีมากกว่าคุณหรือว่าใกล้เคียงกว่าคุณ
โอ้หายากเลย อันนี้หาคิดหนักเลยครับ ถ้าเอาแบบใกล้เคียงเลยนะ แบบใกล้ๆผมเลยนะ บุญเรือง บุญเรืองมีเสน่ห์เป็นของตัวเอง ทีเด็ดเลย ตรงนี้บอกให้ว่าไม่เหมือนใครแน่นอน ใครเห็นเป็นต้องหลงไหล รอยยิ้มได้จากเขาแน่นอน ผมให้บุญเรืองครับ
มีคนบอกว่าใน What City คุณคือคนที่หน้าตาดีที่สุด
ผมว่ามัน เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะ เดี๋ยวพี่ไปถ่ายรูปนอกรอบ ถ้าเป็นเรื่องหน้าตาดีเหรอครับ อันนี้ผมก็ไม่สามารถไม่อยากพูดเองด้วย เดี๋ยวมันจะหาว่าอวย ก็ขอบคุณแล้วกันขอบคุณมากๆครับที่บอกหน้าตาดี
ให้คะแนนหน้าตาตัวเองเท่าไหร่คะ
ผมให้ 11 แล้วกันครับ หล่อเกิน
แล้วคุณคิดว่าใครที่หน้าตาดีมากกว่าคุณหรือใกล้เคียงกับคุณบ้าง
ถ้าเป็นแบบว่าในงานหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แบบไม่อวยนะ ยากครับ ให้น้องบางแซม ผมว่าด้วยความว่าหุ่นด้วยแล้วก็การแต่งตัวของเขามันเป็นแบบว่าโซนแบบ USA พวกต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันใช่ครับมันดูไอ้นี่ดี มันดูเท่ครับ
คุณรู้ไหมคะว่ามีคนบอกว่าคุณคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน What City
จริงๆก็คิดไว้มานานแล้วครับ ก็ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ครับที่มีคนมาชม แต่จริงๆก็คิดไว้ในใจลึกๆตัวเองก็คิดไว้อยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดให้คะแนนหน้าตาตัวเองเต็ม 10 เนี่ย จะให้ตัวเองกี่คะแนนคะ
เอาไป 11 ครับ เกินเลยเสียงผมยังเกินเลยเห็นป่ะเมื่อกี้ เสียงเหินนะ
ใครคือคนที่หน้าตาดีมากกว่าคุณ หรือว่าใกล้เคียงกับคุณบ้างคะ
เมียวแล้วกันครับ รอผมนิดนึง แต่ก็พอๆกันนะครับ
คุณเมียวทราบไหมคะว่ามีคนบอกว่าคุณเป็นคนที่หน้าตาดีที่สุดใน What City
ไม่ทราบเลยครับ ไม่น่ามีใครบอกนะครับ
ถ้าเกิดให้คุณเมียวให้คะแนนหน้าตาตัวเองเต็ม 10 คุณเมียวจะให้กี่คะแนนคะ
7ก็ได้ครับ
เพราะอะไรถึงให้ 7
ไม่ได้คิดว่าตัวเองหน้าตาดีขนาดนั้น
ชื่อ IC มารีลิเบอร์ตี้นะคะ OC ชื่อปิงค่ะ
คุณคิดว่าใครคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน What City คะ
น้าศิลาเลยค่ะ คนนี้ดีที่สุดใน What City แล้วค่ะ ขอปืนกระบอกหนึ่งค่ะนะ
มีคนบอกว่าคุณคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน What City
มันคบไม่ได้ครับ มันโกหก เพราะถ้าเกิดหน้าตาดีจริงๆป่านนี้มีแฟนไปนานแล้วครับ
อันนี้คือจะโปรโมตตัวเองว่าโสดหรือเปล่าคะเนี่ย
รบกวนมาเอาไปทีครับ ได้โปรดครึ่งปีแล้วครับ ไม่มีใครเอาเลยครับ
แล้วถ้าเกิดให้คุณให้คะแนนหน้าตาตัวเองเต็ม 10 คุณจะให้กี่คะแนนคะ
ผมไม่เอาเยอะครับ เอามา100ครับ เสียงนกกรงหัวจุกจก
คุณคิดว่าใครคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน What City คะ
ผมก็ได้ครับขอบตาดำหน้าตาดีสุดแล้วครับ
แล้วถ้าเกิดให้คุณให้คะแนนหน้าตาตัวเองเต็ม10คุณจะให้คะแนนเท่าไหร่คะ
10ครับ10เต็มเลยครับ
เกนจิวัตครับแอดมินเกนจิครับ
คุณคิดว่าใครคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน What City คะ
เกนจิวัตครับ ถ้าเกิดว่าหน้าตาดีที่สุดก็ให้เป็นน้องเฟย์แล้วกันครับ
เพราะอะไรถึงคิดว่าเขาหน้าตาดีคะ
เป็นเด็กครับเพราะว่าผมชอบเด็กเด็กน่ารักครับเด็กในเมือง What City น่ารัก
พี่ตาคิดว่าใครคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน What City คะ
ดีที่สุดใน What City เหรอให้น้องเฟย์แล้วกันให้น้องเฟย์ให้น้องเฟย์ครับ
เพราะอะไรพี่ต้าถึงคิดว่าน้องเฟย์คือคนที่หน้าตาดีที่สุดคะ
ก็เห็นมันบ่อยที่สุด คนอื่นไม่ค่อยได้เห็นไงไม่ค่อยได้เห็นใน OC อะไรเงี้ยใช่ใช่เจอน้องเฟย์ประจำใน IC ด้วยใน IC ก็แฟนเยอะ
สวัสดีค่ะ หนูนานะคะชีชี Channel ค่ะ IC นะคะ ชื่อน้องเฟย์แฟรี่ค่ะ
มาแล้วครับผม สวัสดีค่ะ
รู้ตัวไหมว่าคนในเมืองบอกว่าคุณหน้าตาดีที่สุดใน What City
อ๋อ เรื่องนี้รู้อยู่แล้วค่ะ ใครๆเขาก็รู้ค่ะเรื่องนี้
เพราะอะไรเราถึงคิดว่าตัวเองหน้าตาดีที่สุดคะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เกิดมาก็แบบเป็นอย่างนี้เลย
ถ้าอย่างนั้นคะแนนเต็ม10ให้คะแนนหน้าตาตัวเองเท่าไหร่คะ
ให้100เลยค่ะ ถ้าจะให้เจ้าชู้เหมือนพุดดิ้งเนี่ยทำไม่ได้นะคะ
ใบไม้ค่ะใบไม้ใบไม้
ทำไมเราถึงตอบว่าเป็นคุณใบไม้ที่หน้าตาดีที่สุดเพราะอะไรคะ
เพราะว่าหล่อสุดในแก๊งค่ะ
อ๋อตอบตัวเองค่ะ เพราะว่าเต็มร้อยให้ล้านค่ะ
ต้องหัวแก๊งผมอยู่แล้วครับพี่ต๊อบอยู่แล้วครับ
เพราะอะไรคุณถึงคิดว่าคุณต๊อบคือคนที่หน้าตาดีที่สุด
เขานิสัยดีแล้วก็หน้าตาดีด้วยครับ
เต็ม10คุณให้กี่คะแนน
ให้10อยู่แล้วครับพี่
โกลีครับโนหนึ่ง
เพราะอะไรคุณถึงคิดว่าคุณโกคือคนที่หน้าตาดีที่สุด
หน้าตามันบอกทุกอย่างแหละมันไม่ใช่เกี่ยวเรื่องความคิดอะเป็นเรื่องหน้าตามากกว่า
คะแนนเต็ม10คุณจะให้เขากี่คะแนนคะ
ให้11ครับล้นครับ11ครับ11คะแนนครับโกลีโนหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ชื่อ OC ชื่อลีโอครับผม IC ชื่อโกลีครับ หรือว่ารู้จักกันโกเลือน
คุณโกทราบไหมคะว่ามีคนบอกว่าคุณคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน What City
อันนี้ทราบครับเพราะว่ามีคนบอกกันค่อนข้างเข้ามาเยอะครับใช่อันนี้รู้ตัวเองครับรู้ตัวเองดีกว่า
ให้คุณให้คะแนนหน้าตาตัวเองเต็ม10คุณจะให้ตัวเองกี่คะแนนคะ
มันให้ไม่ได้ครับมันน่าจะเกินนะครับเกิน10ไม่รู้เด็กๆน่าจะมองนะผมน่าจะหล่ออยู่ที่จริง
สวัสดีครับผมปอโต้ครับ อันนี้คือชื่อ OC แต่ว่า IC ชื่อบิลลี่เดอะคิดอยู่แก๊งดูไว้ครับ
คุณคิดว่าใครหน้าตาดีที่สุดใน What City คะ
โอ้โห คือจริงๆ What City หลายคนมันหน้าตาดีหลายคนครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะถามว่าใครดีสุดผมก็ต้องยกให้คุณเจนเนี่ยแหละครับ เพราะผมจะชอบเห็นคุณเจนนะยืนอยู่ตามแลนเหลืองแลนเขียว แต่ส่วนใหญ่จะยืนอยู่กับผู้ชาย แล้วก็เป็นตำรวจล่าสุดผมเห็นเลยเป็นตำรวจแล้วก็จะชอบเดินไปแบบว่าเอ้ยคนนั้นคนนี้โสดอะไรเงี้ยผมก็จะเดินไปเอ้ยคุณเจนแต่คุณเจนมีแฟนแล้วนะอะไรเงี้ยเขาก็จะไล่ต่อยผมผมก็งงเหมือนกันแต่คงเป็นคุณเจนแหละครับหน้าตาดีสุดเพราะว่ามีคนเข้าหาเยอะ
แล้วถ้าเกิดให้คุณให้คะแนนหน้าตาของเจนเต็ม10คุณจะให้กี่คะแนนคะ
ผมให้15ได้ไหมมันทะลุประหลอดใช่ผมเห็นหน้าตาคุณเจนน่ะดีอยู่แล้ว แล้วผมเห็นความดีจากข้างในของคุณเจนด้วย อันนี้ไม่อวยนะ อันนี้พูดตรงๆไม่อวย
อันนี้เราแบบไม่อวยๆ
จากใจครับจากใจจากใจล้วน
สุดท้ายค่ะ คุณคิดยังไงคะที่คนหลายคนเขาบอกว่าเจนกับบิลลี่เราไม่ควรอยู่ด้วยกัน
ผมว่าเขาคิดผิดนะ ผมว่าเราสองคนเนี่ยควรอยู่ด้วยกัน เพราะเราพูดมากทั้งคู่นะครับ เราพูดไปเรื่อยฮะ เอาจริงๆวันหนึ่งเราคุย สาระไม่ต้องไปหาเราคุยกันไปก่อนเดี๋ยวมันบทมันจะมีเดี๋ยวมันมีเอง
ก็คือเรียกได้ว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดมีแบบงานคู่พิธีกรอะไรอย่างนี้เราสองคนดูเหมาะเหมือนกันนะ
ยินดีครับยินดีเลยยินดีเลยครับใช่ครับ
ชื่อทองดีฟันดำนะครับเดินเท้ามาไกลมากเพิ่งจะถึงดูการแต่งตัวโคตรสมอตอต่อย
คุณคิดว่าใครคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน What City คะ
<laughs> มั้งเขาเรียกหนวดมหาเสน่ห์
เพราะอะไรคุณถึงตอบตัวเอง
เอาง่ายๆนะวิ่งหนีไม่หญิงเหนื่อยขนาดไปเมืองข้างเคียงเมื่อเช้ายังวิ่งหนีเลยเหนื่อยจัดเหนื่อยไม่พอเจ็บคอด้วยซ้ำ
ถ้าเกิดให้คุณให้คะแนนหน้าตาตัวเองเต็ม10คุณจะให้ตัวเองกี่คะแนนคะ
เอาแบบเจียมเนื้อเจียมตัวแล้วกันนะ100
OC ชื่อเบส IC ชื่ออาตู้ครับอยู่แก๊ง NTR ครับ
ทีนี้อยากถามมาตู้หน่อยค่ะว่าคุณคิดว่าใครคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน What City คะ
หน้าแฟนผมแหละครับชื่อเจนครับ
ทำไมคุณถึงคิดว่าแฟนตัวเองคือคนที่หน้าตาดีที่สุดคะ
อ๋อตอบคนอื่นคงไม่ได้ครับหน้าตาครับ
อยากให้คุณอาตู้เนี่ยฝากอะไรถึงน้องหลุยกับน้องเปียกสักนิดนึงพอดีน้องหลุยกับน้องเปียกจากเสียไม่ได้เนี่ยเขาฝากความคิดถึงมาถึงคุณอาตู้เนี่ยหลายคลิปมากๆแล้ว
ถ้าคิดถึงก็แวะมา What City ครับยินดีต้อนรับเสมอครับน้องรัก
ชื่อพลครับชื่อเล่นชื่อพลและชื่อใน IC โทนี่ครับ
คุณคิดว่าใครหน้าตาดีที่สุดใน What City คะ
อาเฉินแน่นอนครับคือเรื่องหน้าตานี้ไม่มีใครเทียบเขาได้เลยครับถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบกับอาเฉินแต่มันติดตรงที่อย่างเดียวคือเขาอะชอบทำตัวเป็นสำรอง แต่ว่าสมมติถ้าเขาทำตัวสำคัญอะมันจะแบบว่าโดดเด่นเกินไปเขาไม่ชอบโดดเด่นถ้ากลัวโดดเด่นเกินไปกลัวคนทั้งเมืองอะไม่ไหวไงความหล่อเขามันหล่อเกินไป
สวัสดีครับก็ผมแบงค์เอ็นวินนะครับชื่อใน IC ก็เฉินเท่าหนานครับ
คิดว่ายังไงที่ปัจจุบันเราเปลี่ยนจากสำรองเป็นเพื่อนแทนคะ
ก็คิดว่าอย่างน้อยก็ดีฮะอย่างน้อยมันก็มีอะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะก็เปลี่ยนจากสำรองเป็นเพื่อนแล้วนะครับ 3.0 ต้อนรับ patch ใหม่นะคนอื่นครับไปพวก MK4 กันเป็นอะไรกันแต่ผมเป็นเพื่อนนะก็ดีหรือว่าเป็น patch ที่อัปเดตได้ดีครับไวดี
คุณชายเฉินรู้ไหมคะว่าคนในเมือง What City เขาบอกว่าคุณชายเฉินคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน What City
โอ้ยอันนี้มันเอาจริงเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะจริงคือเหมือนแบบว่าแค่ว่ารู้อยู่แล้วดีกว่ารู้อยู่แล้วเพราะว่าตัวละครเฉินนี่คือแบบว่าหลายคนคือแบบว่าหลายๆคนก็ผมก็เห็นเวลาสัมภาษณ์เขาก็จะชมตลอดว่าเฮ้ยพี่เฉินเท่นะไอผมนี่ตั้งของเขามันดูมีเสน่ห์นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ผมก็เลยจะรู้สึกไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ยิ่งที่เหตุผลที่เหมือนกับว่ามาริจริงๆนี่เวลาขอลดสถานะเป็นเพื่อนเนี่ยเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าเขาหลงไหลในหน้าตาของตัวละครของเฉินมากจนเกินไปเขาหลงไหลในความผมตั้งของเฉินด้วยก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะลดเหลือเพื่อนพอเพราะเขาแบบอยากจะไม่อยากจะคลั่งรักแล้วอย่างเงี้ยครับ ก็เอาจริงก็ผมจริงๆผมแอบสงสารมารินะอันนี้พูดตรงๆ
แล้วถ้าเกิดให้เราให้คะแนนตัวเองค่ะเต็ม10เราจะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ
โอ้โห ล้านหนึ่งครับเต็ม10ให้ล้านหนึ่งล้านหนึ่งเท่านั้นถึงจะเหมาะสม
ครับผมชื่อตาเคิลไลฟ์นะครับหรือที่รู้จักกันก็คืออ้วนโอเวอร์ครับ
พี่อ้วนคิดว่าใครคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน What City คะ
นี่ผมยกให้หัวเห็ดเลยหัวเห็ดเป็นเจ้าของเมืองที่เขาให้สโลแกนว่าผู้เล่นหน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยเขาก็ต้องระดับหนึ่งครับ
แล้วระหว่างคุณชายเฉินกับคุณดำคุณคิดว่าใครคือหน้าตาดีกว่ากัน
โอ้ให้พี่ดำครับให้พี่ดำ100 เปอร์ครับ
คะแนนหน้าตาเต็ม10ค่ะให้คุณดำกี่คะแนน
ให้11เลยครับหล่อเกิน
หัวเห็ดครับผมหรือว่าดัมโอเวอร์ที่รู้จักกันแต่ปัจจุบันเลิกเล่นแล้วนะครับ
ต้องถามก่อนเลยว่าคุณคิดว่าใครคือคนที่หน้าตาดีที่สุดใน What City คะ
มันก็ต้องผมอยู่แล้วผมไม่ต้องใส่แว่นผมก็หน้าตาดีผมใส่แว่นผมก็หน้าตาดี <laughs> ชมตัวเองชมตัวเองครับผมเลือกตัวเองฮะ
แล้วคุณคิดว่าระหว่างคุณกับคุณชายเฉินใครหน้าตาดีกว่ากัน
ผมว่าอันนี้คือก็ไม่น่าจะเอามาเทียบกันได้คือผมว่าอาเฉินเนี่ยโอเคจะแบบฮอตเฮิร์ตหรือว่าจะอะไรคือสุดท้ายมันก็ในเกมอะนะคือชีวิตจริงก็สู้ผมไม่ได้หรอกก็รู้ๆกันอยู่แล้ว
ให้คะแนนหน้าตาตัวเองค่ะเต็ม10คุณจะให้เท่าไหร่คะ
ผมก็ให้10อยู่แล้วครับไม่น่าถามคนอย่างผมมันมีความมั่นใจตัวเองสูงมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
แต่เพื่อนคุณเขาให้เป็นล้านเลยนะ
ให้เป็นล้านเลยเหรออันนั้นคือเวอร์ผมอยู่ในความเป็นจริงไงอันนั้นคือแบบพวกมโนคือแบบพวกคิดไปเองพวกโอยตัวเองคือผมอยู่ในบนพื้นฐานความเป็นจริงเต็ม10ผมก็ให้แค่10
คิดว่าใครหน้าตาดีที่สุดใน Over Lady คะ
จะตอบว่าตัวเองก็ดูมั่นไปนิดนึงงั้นตอบว่าพี่แมรี่ละกันค่ะ
เต็ม10เนี่ยคุณจะให้กี่คะแนนคะ
11 เลยค่ะ
เชียร์บัวค่ะ12 ค่ะ
คริสตันค่ะ100เต็มค่ะสำหรับคริสตันนะคะ
โอ้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วงานวันนี้ปลื้มมากนะครับผมไม่คิดว่าคนจะมาเร็วกันตั้งแต่สายๆนะเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าแบบมีการแข่งขันคนอาจจะดูจากไลฟ์สดที่บ้านหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าเขามาแน่กันตั้งแต่แบบช่วงเที่ยงบ่ายจนตอนนี้เย็นแล้วคืองานน่าจะเลิกแบบช่วง 3-4 ทุ่มนี่คือยังไม่ได้เริ่มกิจกรรมหลักบนเวทีเลยคนก็ยังแบบยังรอกันอยู่ก็อยากจะขอบคุณมากๆขอบคุณที่ให้ความสนใจแล้วก็ รัก What City ขนาดนี้ขอบคุณครับพูดให้ฟังในคลิปก่อนแต่ จริงเราจะมีเกี่ยวกับการ PR เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมที่จะเกิดขึ้นในอาจจะสิ้นปีนี้หรือต้นปีหน้านะครับผมเป็นแนว Survival นะครับชื่อว่า Serve What Survival นะครับผม
ครับผมก็งาน meeting 3 ปีนะครับบอสก็ดีใจมากครับวันนี้ที่มาหากันแบบเยอะมากๆ แล้วก็มากันแบบว่าเต็มฮอลเลยวันนี้นะครับบวกกับว่าวันนี้เรามี e-sport ด้วยนะครับน้องก็มีได้ เห็นว่า GTA เนี่ยหรือว่า fivem เราเล่นกันเนี่ยมันออกมาเป็นการแข่งขันแบบเต็มรูปแบบเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็ปีหน้าแอบ spoil ได้ไหมว่าปีหน้าเนี่ยเราจะจัดให้ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็จะมีการแข่งขันที่เข้มข้นกว่าเดิมด้วย แล้วก็อาจจะมีการแข่งขันที่เรียกได้ว่าเป็นลีกคัดกรองมาก่อนเพื่อให้การแข่งขันเนี่ยมันดุเดือดแล้วก็เข้มข้นยิ่งกว่านี้ครับ
ผมมองว่ามันเติบโตขึ้นทุกๆ ปีนะครับ เพราะว่าผู้เล่นหรือว่าหลายๆ คนที่ให้การสนับสนุนเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีจิตอาสาจิตเมตตาครับจิตเมตตาคือเขาก็สนับสนุนเรามาโดยตลอด และอย่างก็คือเมืองเราก็ไม่ต้องพูดเยอะครับ คือมาตรฐานดีครับรองรับได้ และอย่างก็คือสภาหน้าตาดีครับทุกคนเลย
อันนี้ก็คือวนกลับมาจะบอกว่าเราโสด
ถูกครับรบกวนช่วยมาเอาเวทีนะครับ
ก็งานวันนี้นะครับก็เป็นการให้การตอบรับที่ดีมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่สนใจใน What City แล้วก็ใครที่ยังไม่มี whitelist นะครับ งานนี้มีแจกนะครับผม
อยากขอบคุณนะครับผมทุกคนที่สนับสนุน What City นะครับผมมาต่อ 3 ปีนะครับผมวันนี้ก็คนเยอะมากเยอะกว่าปีแล้วเยอะเลยนะครับผมก็พวกเราก็จะพยายามจัดให้ดีกว่านี้ ใหญ่กว่านี้ดีกว่าเดิมครับผมปีหน้าเจอกันครับผม
iHAVECPU ก็อยู่อยู่แล้ว อยู่ทุกเมือง อยู่ทุกที่ แม้ทั้งช่องคุณผมก็อยู่แค่นั้นแหละ อันนี้รู้มือนะ ฝาก iHAVECPU ด้วยเหมือนเดิม อันนี้
พี่ต้าฝากอะไรถึงแฟนๆเอเทน่าสักนิดนึงค่ะ
ก็ยังขอบคุณมาก ๆ ที่ยังติดตามพวกเราตลอดเวลามาก็ 1 ปีเต็ม ๆ แล้ว แล้วก็ในปีหน้าก็ยังมีอะไรให้ดูอยู่ ยังมีคอนเทนต์เยอะ ๆ อีกมากมายเลยครับ ยังไงฝากติดตามอาเทนาด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนๆโอเวอร์สักนิดนึงค่ะ
ก็ยังไงก็ขอบคุณมาก ๆ ที่เข้ามาเชียร์กันไม่ว่าจะเป็นงานออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ที่อยู่หน้ากล้องตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆครับที่คอย support กันเสมอครับขอบคุณครับ
แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าใครหน้าตาดีที่สุดใน What City ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ